กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาผ่าเครื่อง LS กันนะครับ เราจะมาผ่าเครื่อง LS กัน ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องที่ผมยกลงจากรถแล้วนะฮะ มีอะไรที่ได้ถอดไปบางส่วนแล้วก็คือพวกชุดคลัตช์นะครับ แล้วก็ฝั่งจานไฟที่ถอดไปแล้ว ก็อันนี้ไปรับจากบ้านลูกค้ามานะครับ คือไปผ่าที่บ้านเขาเลย แล้วก็เอาเครื่องมาไว้ที่บ้านผม คือเขาจะเปลี่ยนอะไหล่นะครับ อันนี้คือทั้งเครื่องเนี่ยอะไหล่แท้เกือบหมดเลย ก้านก็เดี๋ยวเราจะไปอัดใหม่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหลวม มันเริ่มหลวมแหละ แต่เขาบอกให้เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ เราก็เลยจะมาผ่าเครื่องให้ดูกันไอ้เครื่องคันนี้เราเคยทำมาแล้วล่ะ ส่วนเรื่องคาบูท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพักเรื่องคาบูไว้ก่อน เราเอางานไว้ก่อน โอเค อันนี้นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ยมันจะใช้ลูกบล็อกพิเศษนะครับ พิเศษของมันมันจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์2นะครับ น่าจะเป็นเท่าไหร่เบอร์20หรือไงมันมี18ใช่ไหม18 20แล้วอีกตัวอะไร22หรือเท่าไหร่นี่แหละ แต่ว่าเป็นเบอร์2นะครับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบอร์2ส่วนรางคลัตช์ก็เป็นเบอร์2เหมือนกัน มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทีแรกว่าจะทำข้างนอกแดดร้อนเกินไม่ทำแหละ และนี่คือลูกบล็อกที่ผมพูดถึงไปเมื่อคู่นี้นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเบอร์2จะสามารถใช้กับด้ามบล็อกหรือด้ามต่อบล็อกทั่วไปได้นะฮะ อันนี้เราก็จะเอาตัวนี้เป็นเฟืองเป็นแกนข้อเหวี่ยงนะครับ และนี่จะเป็นแกน balance นะฮะ เราต้องเอาออก ถ้าเราไม่เอาแกน balance ออก เราจะไม่สามารถผ่าเครื่องออกได้ เพราะมันติด balance ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ เราต้องเอาออก อันนี้ถ้าใครมีบล็อกลมก็สามารถใช้บล็อกลมยิงได้นะครับ แต่ผมไม่มี ก็เลยต้องอาศัยวิธีขัดเอา ในกรณีที่ใช้ตัวนี้แล้วไม่ออกนะครับ ให้ทำการสกัดออก ซึ่งแน่นอนล่ะผมซื้อน็อตมาแล้ว ทำไมตัวนี้มันออกง่ายยังวะ อันนี้ผมต้องส่งงานวันเสาร์นะครับ วันเสาร์จะไปประกอบ ส่วนตอนนี้เราต้องรื้อก่อนเพื่อจะเอาข้อเหวี่ยงไปอัด แดช LS นะครับ สามารถใส่ก้าน RK ได้ ถ้าหาของเดิมไม่ได้ นี่ผมจะใส่ก้าน RK นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง น็อตตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ พอดูจากสภาพคือมันเยินมาก ทีนี้เราก็จำไว้นะครับว่ามันมีน็อตตัวไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะฮะ ผมเคยผ่าเครื่อง L ผมมาแล้วรอบหนึ่งเลยพอจะทำมันได้อยู่นะฮะ เก็บรวมๆไว้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้ไอ้เหี้ยต้องเอานี้ออกก่อนดีกว่า ท่านผู้ชมพอเราออกแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกนะครับ เฟือง balance เจ้าตัวเนี้ยลองขยับดูดีๆนะฮะ แล้วมันจะมี mark ตรงนี้ด้วยเห็นไหม เหมือน VRTZ เลยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นเหมือน VRTZ ตรงนี้มันจะเป็นยาง จะเป็นยางหุ้มหรือยางอะไรนะครับ จะแข็งมาก แข็งและเหนียวมากแล้วถ้ามันสึกเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องสั่นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่สึกตัวนี้ใช้ได้ นี่ตายท่านผู้ชมไอ้นี่จะเป็นเฟืองคันสตาร์ทนะครับ ให้เราระวังตัวนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะระวังได้ เพราะเจ้าตัวเนี้ยถ้าเราใส่ผิดไปแม้แต่นิดเดียวนะครับ มันจะทำให้เวลาเรา ติดเครื่องเนี่ยเสียงมันดังแคกแคกแคกมันจะดังมากเดี๋ยวเจ้าตัวนี้เราต้องผ่าเครื่องนะครับ ถึงจะเอาออกได้ มาเดี๋ยวเราแกะลีดกันก่อนนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะ ตามๆกันไป ถ้าใครใจร้อนก็ลองไปดูช่องอื่นนะครับ <laughs> ผมก็ลองไปหาดูเหมือนมันจะไม่ค่อยจะมีใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมของแดดของ L นะครับ หรือว่าของตระกูล Honda เนี่ยช่วงตัวใหม่ๆ ที่ว่าระบบไฟมันเป็น fin coil หมดแล้วเนี่ย มันจะเป็นน็อตเบอร์8นะครับท่านผู้ชมคือแบบเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากของ TZ เราใช่ไหมครับ VRTZ เราแม่งยังเป็นน็อตสี่แฉกเลยที่ต้องมานั่งตอกอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของรถตัวใหม่ๆนะ KR เขาเป็นงี้ป่ะ ใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมเราแกะมานะครับ เจ้าตัวเนี้ยของ L ของ D ของ L นะครับ มันจะเป็นลีดเหล็กนะครับ มันจะเป็นเหล็กบีดก็เหมือนกันบีดก็จะเป็นเหล็กนะฮะ เขาว่าเจ้าตัวเนี้ยจะทำให้ต้นดีมากๆ ผมเคยไปอ่านดูแล้วนะ แผ่นเหล็กนี่นะครับ มันทำให้ต้นของรถที่ใส่ผลิตเหล็กอ่ะมันดีมากๆ แต่ว่ามันจะไปเสียตรงปลายนะครับ เพราะว่าปลายมันจะทื่อ เพราะมันเป็นเหล็กไง มันจะตีน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเราที่ไปอ่านมานะฮะท่านผู้ชมก็เสียงมันจะดูเบื่อๆไปเปื่อยๆนะ พอดีผมไปทริปเมื่อวันอาทิตย์นะครับทริป300 โล SK โคตรไกล ไปลพบุรีนะฮะยี่ไกลชิบหายขี่เมดไปโอ้ยเมื่อยโคตรๆเลย ท่านผู้ชมนี้ก็ยังเพลียๆอยู่เลยนะฮะโอเคมาท่านผู้ชมมันด้วยไอ้ฝั่งนี้เราแกะแล้วนะครับ เราจะสามารถเอา balance ออกได้เลยนะฮะ เห็นไหมครับเราสามารถเอา balance ออกได้เลย แล้วส่วนคนที่ถามมาว่าพี่ balance L แม่งดัง D แม่งดัง แม่งเป็นเพราะเหี้ยอะไรนะฮะ นี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นที่ลูกปืน balancer นะครับ ในนี้จะมีลูกปืน balancer อยู่ 2 ตัวนะฮะคือมีลูกปืนเข็มตัวนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ ฝั่งจานไฟจะเป็นลูกปืนเข็มนะครับ ส่วนฝั่งคลัตช์เนี่ยมันจะเป็นลูกปืนเขาเรียกลูกปืนอะไรลูกปืนพวงใช่ไหมพวงหรือตลับนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลูกปืนธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวนี้ เนี่ยหนึ่งใน2ตัวเนี่ยมันจะเสียทำให้เสียง balancer มันหอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยท่านผู้ชมไอ้เจ้าปั๊ม auto lube ตัวนี้เราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ หรือใครจะเอาออกก็ได้นะ ผมเอาออกดีกว่า ถามว่าเครื่อง L เครื่อง L กับเครื่อง VR นะครับ อันไหนผ่าง่ายกว่ากัน ถ้าใช้คำว่าผ่านะ ผมว่า LS ผ่าง่ายกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งตอกนึกออกไหมแค่เอาตัวทีบิดก็ออกแล้วนะครับ ถือว่าง่ายเลยแต่ว่าชิ้นส่วนมันก็จะสับสนนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างจาก VRTZ มากมายนะครับ มันจะยากมียากที่เดียวที่ผมคิดเลยคือยากที่เฮียยากที่เดียวคือคันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ทเป็นเฮียอะไรที่ยากมาก เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จุด mark เดิมมันเนี่ย มันก็จะทำให้การสตาร์ทนะครับเพี้ยนไปหรือว่าสตาร์ทไม่ได้เลย แล้วก็เวลาเราหมุนเกียร์อย่างเงี้ยเนี่ยเราหมุนเล่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดเสียงนะครับ อันนี้คือกูงงมากยังหาจุดนี้ไม่เจอนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรน็อตฝั่งนี้นะครับ เราต้องแกะออกให้หมดทุกตัวที่เป็นหกเหลี่ยมเห็นหกเหลี่ยมตรงไหนแกะให้หมดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปแกะมันก็ได้นะเจ้าคันนี้รู้สึกซีลจะรั่วจะมีรั่วตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จานไฟไม่แน่ใจ แต่ชุดซีลแน่นอนครับ แท้เจ้าของบอกแท้ก็แท้ หาแท้เท่าที่หาได้นะฮะ อันนี้ก็แกะออกให้หมดนะครับ เราสามารถใช้ตัวตอกก็ได้นะ หรือใครจะใช้เป็นตัวทีก็ได้นะครับ ถือว่าแกะค่อนข้างจะง่ายมาก มันก็ไม่ต้องใช้กำลังอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ ตัวทีนี่กูก็ไม่รู้จะดีสักแค่ไหนนะฮะ เพราะว่าผมไปซื้อมานี่ตัวละ40 บาทได้ไงแหละ เครื่องใครที่สกปรกนะครับ ดูดีๆว่าน็อตมันถูกขี้โคลนซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะฮะ อันนี้น็อตน้ำมันเครื่องมันต้องไอ้นี่ด้วยเปล่าวะ ดูดีๆนะครับมันจะมีพวกน็อตที่อยู่ใต้ๆเครื่องตรงเนี้ย มันต้องเอาออกด้วยแน่เลย เดี๋ยวต้องเอาน็อตเบอร์12ออกด้วยนะฮะ เนี่ยข้างหมายเลขนี่ก็มี โอเค พอเราถอดออกหมดแล้ว หมดยังวะ โอเค น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาน็อตน้ำมันเครื่องออกด้วยท่านผู้ชม แล้วคุณจะจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ผมว่าจะวิ่งไปลงกลึงแดดแม่งร้อนมาก ไม่รู้จะวิ่งไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี โอเคท่านผู้ชม ว่ามีนี่อีกตัวไม่ได้ออก เห็นหกเหลี่ยมตรงไหนขันออกให้หมดนะครับ พอเราออกมาแล้วเนี่ย เราจะจำแนกไว้ประมาณว่าไอ้พวกเนี้ย ส่วนตรงนี้คือข้างใน ส่วนข้างนอกเราจะแยกไว้อีกที่นึงนะครับ เนี่ยพวกน็อตข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วอาจจะเก็บไว้ฝั่งขวา หรือว่าทำสัญลักษณ์หรือว่าเก็บไว้ในไหนสักที่หนึ่งที่ว่ามันต้องแยกกันอยู่นะครับ จะได้จำง่ายๆ เราก็จะทำการกระเทาะเครื่องออกนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไอ้พวกนี้ก่อน นะมีรวมไว้ ดูดีๆนะครับ เช็คดีๆว่า เราเอาน็อตออกหมดแล้ว ไม่มีตัวไหนเหลือแล้ว โอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ทีนี้เราก็มาเอาเครื่องออกของ Honda นะครับ จะไม่มีรูแกะเครื่องเหมือน TZVR เรานะครับ คือเราต้องตอกอย่างเดียวนะฮะตอกดันออกไปก็ถนอมถนอมมันด้วยแล้วกัน แน่นอนครับเครื่องก็จะมีบูทอยู่ เวลาผ่าท่านผู้ชมอย่าตั้งเครื่องแบบนี้เด็ดขาดนะครับเวลาเราจะเอาออกอย่าตั้งเครื่องแบบนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอย่าตั้งเครื่องแบบนี้ให้ตั้งเครื่องขึ้นในอีกแนวหนึ่งเพราะว่าเวลามึงเอาออกมาเนี่ยชุดเกียร์มันจะหลุดมาเป็นทั้งยวงเลยนะครับมันหลุดพลั่วออกมาเลยนะ นี่นะครับพอมันเริ่มออกแล้วเราก็สามารถตั้งเครื่องขึ้นอย่างนี้ ตั้งเครื่องขึ้นนะครับแล้วก็งัดมันออกแล้วก็ใช้มือดึงมันออก พยายามอย่าให้พวกชุดเกียร์หรืออะไรนะครับหลุดตามแข้งฝั่งนี้มาเด็ดขาด เพราะมันหลุดง่ายมากๆเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับจะมีแหวนตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้นะครับอยู่ที่เดิมมันเนี่ยดูก่อนนะอย่าเพิ่ง <laughs> วู่วามนะแล้วเอาใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับคือชุดนี้มันจะหลุดมาทั้งชุดเลยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะมันหลุดมาเลย ที่มีแหวน2ตัว แม่งมีบูทด้วยนะครับเห็นไหมครับ มันหลุดออกมาเลยนะครับพยายาม อย่าวู่วามนะท่านผู้ชมนี่แหวนตัวนี้อยู่นี่ไอ้บูทตัวนี้อยู่นี่แหวนนี่อยู่ข้างล่าง นะครับอย่าวู่วามอย่าวู่วามอย่าทำเป็นเล่นนะฮะ ของ N แล้วก็ของอะไรนะของซูกิพวกตัวอะไร RC เคยผ่านมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ไงวะอยู่อย่างนี้ปะวะมันไม่ได้อยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ โอเค นะครับแปะไว้สภาพเดิม นี่ท่านผู้ชมนี่พระเอกของเรานี่ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนผมเห็นไอ้เขี้ยวตัวนี้ไหมครับ เขี้ยวตัวนี้ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้มันจะมีตัวดันลงไปอีกทีนะฮะเห็นไหมมันจะดันได้ลงไปอีกทีนะครับมันจะเผยอขึ้นมาเวลาเราผ่าเครื่องอ่ะ มันจะดันลงไปได้ทีนี้ท่านผู้ชมจำตำแหน่งนี้ไว้นะครับกูก็เพิ่งเห็นตำแหน่งตอนนั้นกูผ่าเครื่องมาวู่วามไปหน่อยนะกูหาตำแหน่งวุ่นวายเลย นะครับจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้เป็นเขี้ยวหรือเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่เอาให้ตรงสันตรงนี้นะครับเวลาประกอบ เราหาตำแหน่งนี้ได้ก็พอนะฮะเพราะตอนนั้นผมหางมจนกูต้องผ่าเครื่องมา2รอบอ่ะ โอเคท่านผู้ชมทีนี้เราก็จำพวกตำแหน่งเจ้าตัวนี้ไว้นะครับตัวนี้เป็นตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วก็ลำดับก้ามปูนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ของ LS หรือว่า DAT เนี่ยดีมากเลยแม่งมีเสาแค่ตัวเดียวของ VRTZ แม่งมีทั้ง2ตัวนะครับนี่ลูกปืนจะติดกับข้อเหวี่ยงไม่เป็นไรถ้าเราเอาไปอัดใหม่เนี่ย โรงกลึงเขาจะออกให้เรานะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้เดี๋ยวทีนี้เราจะเอา ข้อเหวี่ยง ออกมานะครับเพราะเราจะทำงานให้มันแบบง่ายนะครับแบบง่ายๆเราต้องเอาพวกตัวก้ามปูมาก่อนเราก็จำไว้นะครับไอ้อะไรเนี่ย GL ใช่ไหม GL จะอยู่ ลำดับข้างบนนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวเกียร์1หรือเปล่าใช่ไหมไม่รู้นะนับจากตรงไหนเราก็จำฝั่งมันไว้นะครับอันนี้อะไรเนี่ย 6C นะครับ 6C อยู่ตัวที่2แล้วตัวล่างสุดก็จะเป็น 6R นะครับ ผมจะพยายามเอาชุดเกียร์ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกแล้วตอนเราต่อข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะหลุดออกมาหมดเลยนะครับ เนี่ยดูดิแบบโอ้แบบเอาออกยากมากอ่ะ คือแบบมันวุ่นวายมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดึงมาทีหลุดทั้งยวงถามว่า ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีไหมผมว่าจะว่าดีก็ดีแต่ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีนะเว้ย เพราะแบบเวลาเราออกใช่ป่ะเนี่ยเราออกแม่งหลุดมาหมดเลยแหละ นะครับเนี่ยเราใส่ไปดีๆเราค่อยๆทำนะฮะไม่ต้องรีบ เราค่อยๆทำมันจะได้จำได้ว่าอันไหนมันออกมาจากตรงไหนนะฮะ อันนี้มี แหวนกี่ตัววะเนี่ย มีบูทอีกต่างหากด้วย ข้างหลังนี่แม่งก็มีแหวนอีก คือแบบเยอะมากนะครับทีนี้เราได้ชุดมันออกมาแล้วให้เราทำการ ใส่มันไว้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยเอามันไว้ตำแหน่งเดิมแล้วก็หาพวกหนังยางหรือว่าเชือกรัดไว้นะครับอย่าให้อะไรหลุดไปแม้แต่อย่างเดียว เพราะไม่อย่างนั้นเราจะลืมนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยนั่นไงมันยุ่งยากมาก อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย หาหนังยางนะครับคุณผู้ชมแล้วรัดไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยรัดพวกแหวนพวกอะไรไว้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมของมันนะครับไม่งั้นเราจะลืม โอเคทีนี้ชุดเกียร์เราผ่านไปเรามาเอาข้อเหวี่ยงออกนะฮะพวกนี้นะครับตัวไหนที่เราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนมันเราก็ไม่จำเป็นต้องเอามันออกนะเพราะมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับเวลาใส่เวลาอะไร นี่นะท่านผู้ชมออกมาแล้วนะครับลูกปืน LS นะครับข้างหนึ่งจะใหญ่ข้างหนึ่งจะเล็กนะครับ ก็จะเป็น เพราะว่าเขาออกแบบมาอย่างนั้นนะครับเพื่อให้ลูกปืนฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อให้ลูกปืนฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ร้อนนะครับหรือว่าไม่อมความร้อนนั่นเอง นี่นะฮะ มันจะมีเนี่ยข้างน่าจะข้างนี้ใหญ่มั้งข้างนี้น่าจะเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับ จะเป็นคนละเบอร์นะไม่เหมือน VRTZ เรานะครับที่ว่าสองข้างจะเท่ากันแต่ VR ตัวแรกนะครับก็ไม่เท่ากัน ใช่ VR ตัวแรกจะไม่เท่ากันนะครับจะมีข้างหนึ่งเล็กส่วนข้างหนึ่งจะใหญ่นะฮะจะเหมือนตัวนี้แหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม TZ มันถึงออกแบบมาเพื่อให้ลูกปืนสองข้างมันเท่ากันนะครับเป็นเบอร์เดียวกันเป๊ะๆเลยนะ อย่างนั้นมันจะไม่ร้อนหรือเปล่าหรือว่าเขาออกแบบระบบหล่อเย็นมาดีหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับแต่หลักๆก็คือเรื่องความร้อนที่ว่าลูกปืนสองข้างไม่เท่ากันก็เพราะว่าเรื่องการระบายความร้อนหรือว่าอะไรสักอย่างแหละ ประมาณนั้นนะครับมาท่านผู้ชมทีนี้เราเอาออกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพวกลูกปืน พวกนี้ออกนะฮะแต่ลูกปืนเนี่ย balance ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตอกเข้าเพื่อเอาออกนะมันจะตอกจากทางเนี้ยตอกออกนะครับตอกฝั่งเนี้ยตอกเข้าเพื่อเอาออก ตอกจากฝั่งนี้นะฮะเพื่อจะเอาออกเราต้องขันน็อตตัวนี้ออกมาด้วยไม่งั้นมันจะไม่ออก เดี๋ยวแน่นอนครับ เราจะจัดแกนปั๊มน้ำซิ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นเขาไม่ได้รถออกทริปไม่ได้อะไรนะแค่รถขี่เล่นแต่ว่าเห็นไหมครับมันกินกำลังเครื่องขนาดไหน อันนี้ขนาดใช้มาสักระยะแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับแต่รอของมาก่อน ใครสนใจก็สั่งได้นะแกนปั๊มน้ำซิ่งมีรีวิวให้ดูแล้วนะจ๊ะ มาท่านผู้ชมนี่นะครับซีลตัวนี้แน่นอนเราจะจัดแท้ เจ้าคันนี้นะครับรู้สึกว่ามีปัญหาคือ ไอ ซีลข้างข้อเนี่ยน่าจะรั่วเพราะว่าเขาว่าตอนสตาร์ทตอนเช้านะครับควันเยอะมากๆเลยอันนี้เป็นประเก็นกลางนะครับของ Honda จะมีของ VR จะไม่มีนะจ๊ะ ต้องมานั่งขูดอีกแล้ว มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาพวกซีลพวกอะไรออกก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยไปลงกลึงนะครับกูว่าวันนี้กูขี้เกียจไปนะเพราะแดดมันร้อนแต่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วทำคลิปแล้วไปแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนวิธีเอาซีลออกนะครับก็เหมือนทั่วๆไปงัดมันออกมา เหมือนทั่วไปเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลที่ค่อนข้างจะแข็งนะฮะจะคล้ายๆ KR ที่ว่า ซีลตัวหนึ่งเสียใช่ไหมต้องผ่าเครื่อง เช่นตัวนี้เช่นเดียวกันนะเสียคือมึงต้องผ่าเครื่องเย็ดเค ไม่รู้มันออกแบบมายังไงมันจะออกแบบให้ทันสมัยขึ้นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เอาลูกปืนออกนะครับ ลูกปืนพวกด้านตัวหนังสือนะฮะจะหันเข้าหาข้อเหวี่ยงนะครับเหมือน VRTZ เราเลย โอเคเอาไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาลูกปืน balance ออกด้วย ลูกปืน balance จะเป็น ตัวล็อกมันจะเป็นเบอร์10นะครับ ต้องขออนุญาตใช้ option เสริม น็อตตัวนี้คือแม่งฝืดมากๆแม่งเหมือนเกลียวล้มอ่ะของ L ผมก็เป็นนะครับแม่งแบบโอ้โห คือจะบิดออกมันออกยากมากอ่ะ มันเหมือนมีน้ำมันหรือน้ำยาเคลือบอะไรเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม คือเกลียวมันไม่ลื่นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ล้มนะเห็นไหม เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราหมุนแรงๆมันจะขาดคาได้เลยนะครับ แต่มันไม่ขาดท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ เกลียวมันไม่ได้เสียนะเว้ยแต่ว่ามัน หมุนยากมาก นี่ท่านผู้ชมเอาออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมน็อตมันก็ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะเว้ยไม่รู้มันทาไอ้นี่มาหรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะ กาวใช่ไหมครับกาวกันคายไหมเนี่ย แบบโอ้โหแบบโอ้โหแข็งที่ผายเหนียวโคตรๆเลย อันนี้เราก็เก็บไว้นะครับจำไว้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เนี่ยตอนนั้นผมผ่ามาลูกปืน balance ผมแตกนะครับเสียงแม่งดังที่ผายเลย อันนี้วิธีเอาออกจะออกจากข้างในนะครับ ออกจากข้างในนี้ ตอกสวนออกนะครับผมเพื่อเอาลูกบล็อกตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ลูกบล็อกเบอร์อะไรวะ ประมาณ17นะครับ17ก็ได้14ก็ได้ ด้ามต่อกูไปไหนหมดวะ โอเคนะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้ฝั่งนี้นะครับเราจะให้ลงกลึงเขาออกให้คือเขาต้องออกอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะดันก้านตรงนี้ออกไปนะครับดันสลักตัวนี้ออก แล้วก็ต้องเอาลูกปืนนี้ออกก่อน คงไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะที่ลงกลึงนะฮะ เพราะบางทีมันต้องรอคิวยาวหรือเปล่าว่าแบบเราไปรอคิวแล้วบางทีอาจจะรับได้เลยเงี้ยแต่เราต้องรอ ซีลตัวนี้นะครับซีลตัวนี้จะเอาออกง่ายเราสามารถใช้ของเทียมก็ได้ เอาออกง่ายมากเพราะมันไม่ต้องผ่าเครื่องนะฮะ แล้วก็ซีล balance ด้วยนะครับ มัวไหมภาพมัวไหม มัวนิดนึงเนาะ อันไหนเอาออกได้ก็เอาออกไปก่อนนะท่านผู้ชม คืออะไหล่แท้จะแพงมาก ก็ประมาณแพงกว่าของเทียมประมาณเท่า2เท่าเลยนะฮะ สัตว์ตรงนี้มันเอาออกยากว่ะ แต่มันก็ไม่เกินเรา โอเคครับผู้ชมเรามีประมาณนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนเราแกะมาแล้วเดี๋ยวเอาก้านไปอัดแล้วเดี๋ยวว่ากันนี่กี่นาทีแล้ววะ โอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกูไปนั่งตัดสนุกอีก เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เราขอ stop ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะเนื่องจากเวลาอัดเนี่ยมันไปครึ่งชั่วโมงแล้วผมขี้เกียจไปนั่งตัดยาวนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบแล้วก็ใส่ซีลใส่ลูกปืนแล้วก็ประกอบทุกอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าขึ้นเครื่องเราอาจจะไปถ่ายอีกทีนึงเดี๋ยวดูฝนฟ้าก่อนนะครับเพราะตอนที่ผมไปเอาอ่ะแม่งก็ฝนตก โอเคนี่เราผ่านมาแล้วโอเคคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า